คือผมเนี่ยเริ่ม หันมาเล่นแทงค์แล้วนะฮะก็อยากจะถามทุกคนที่เคยมีประสบการณ์การเล่นแทงค์มานะว่าแทงค์ตัวไหนเนี่ยที่สามารถ support ได้แล้วก็แทงค์ให้เพื่อนได้นะฮะซึ่งทุกคนเห็นคือผมมีอยู่ประมาณ 6 ตัวนะฮะที่เล่นได้อยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งหัดเล่นใหม่ๆเลยนะครับก็อยากจะบอก ขอความรู้ในการ เล่นแทงค์นะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยใน 6 ตัวเนี้ยคือ sup ได้แทงได้ ดีที่สุดนะฮะแล้วผมก็ได้เล่นแทนนะฮะไม่รู้ว่าอ่านว่าแทนหรือเปล่านะคือผมเนี่ยเล่นแทนไปผมรู้สึกว่า มันแทงให้เพื่อนได้แล้วก็ sup เนี่ยก็ได้ประมาณนิดนึงนะในการ stun ในการดันให้มา kill ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วน ulti ก็แรงพอใช้ได้นะแต่ผมอยากได้แบบ ตัวที่มันสามารถ ทำประโยชน์ได้มากกว่านี้เนี่ย คือมันมีไหมใน6ตัวนี้หรือนอกจาก6ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวอื่นก็ได้นะไม่ใช่ว่าจะเป็น6ตัวนี้นะแต่ ถ้า6ตัวนี้มันได้อย่างที่ผมต้องการคือแบบว่าสามารถ stun ได้ หรือจะมี heal ให้เพื่อนก็ได้ทำจังหวะแบบ cooldown skill ไวๆอะไรอย่างเงี้ย แทงด้วยอย่างเงี้ยมันควรเป็นตัวไหนนะก็สามารถบอกได้นะเพราะเวลาผมเล่นแทนเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมก็ชอบนะ sup tank เนี่ย แต่ มันยังไม่สุดอยากรู้ว่า ทุกคนเนี่ยมีอะไรแนะนำสำหรับมือใหม่ที่เล่นแท้งแล้วก็ sup อย่างเงี้ยได้หรือเปล่านะครับก็ขอความกรุณาด้วยนะครับผม